นี่คืออีกหนึ่งคำตอบที่หลายคนบอกเฮ้ยตนเองเนี่ยอยากทำงานกะอื่นบ้างไม่ได้ทำงานเฉพาะกะกลางวัน บางคนอาจจะมองเรื่องของรายได้ มองเรื่องของค่ากะ มองเรื่องอะไรก็แล้วแต่สิ่งที่เขามองไม่ได้ผิดนะครับ อันนี้คือมุมมองของเด็ก แต่หน้าที่ที่เป็นหัวหน้างาน เราไม่ควรที่จะไปชนกับเขา เราไม่ควรที่จะไป เขาเรียกปฏิเสธการร้องขอ แต่เราจะต้องมีหลักในการที่จะโน้มน้าวใจทำให้เขามีความรู้สึกว่าเขาเนี่ยมีคุณค่า แล้วเขาได้เรียนรู้เขาเห็นประโยชน์จากการทำงานกะกลางวันแน่นอนที่สุดครับกะกลางวันเองมีความวาไรตี้คือมีความหลากหลายของเนื้องาน มีโอกาสในการเรียนรู้ และทำนองเดียวกันก็มีโอกาสในการเติบโต ถ้าเขาทำได้ เพราะฉะนั้นเองตรงนี้เป็น benefit หรือเป็นประโยชน์ที่เขาจะได้รับ คนที่เป็นหัวหน้างานจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องใช้หลักในการที่จะโน้มน้าวใจเขา ในการทำให้เขาเห็นว่าเขาได้รับกะกลางวัน เพราะเขาเป็นคนที่มีความสามารถที่จะเรียนรู้ในสิ่งอื่น ๆ ได้มากกว่าคนอื่น